ถ้าเขาไม่ซื้อพรุ่งนี้เราต้องเก็บของออกเลยนะลูก
พอดีผมยังไม่ตัดสินใจซื้อตอนนี้อะครับ
ผมอุตส่าห์พาลุงเดินดู ลุงจะไม่ซื้อไม่ได้นะ ถ้าไม่มีเงินก็ไสหัวออกไป
พวกเราจะมาซื้อรีสอร์ท
ผมขายรีสอร์ทนะ ไม่ได้ขายคอกควายสำเร็จรูป
อย่าบอกนะ ว่าจะเอาควายมาแลกรีสอร์ท <laughs> ช่วยยืดระยะเวลาออกไปอีกหน่อยไม่ได้เหรอคะ รีสอร์ทของเรากำลังจะขายได้แล้วค่ะ ไม่น่าจะเกิน2 วัน
จริงๆ ผมก็อยากจะช่วยนะครับ แต่มันเป็นคำสั่งศาล คุณจุ๋มต้องย้ายออกจากรีสอร์ทภายในพรุ่งนี้
จะบีบคั้นกันไปถึงไหนคะ รีสอร์ทนี้ฉันเพิ่งซื้อต่อเขามาไม่ถึง2 ปี ยังไม่ได้คืนทุนเลยค่ะ
ผมเข้าใจนะครับ แต่ผมเป็นแค่พนักงานเร่งรัดหนี้สิน ไม่ใช่เจ้าของธนาคาร ยังไงคุณก็หาเงินมาปลดภายในพรุ่งนี้นะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่เช็ค
อุตส่าห์กั้นที่ไว้ ยังจะมาลื้อออกอีกเหรอ หน้าไม่อาย
แต่ที่นี้เจ้าของเก่าเขาก็ให้เราผ่านปกตินะ
คนน่ะผ่านได้ แต่ควายอ่ะผ่านไม่ได้ เธอเอาควายเข้าไปแบบนี้ ลูกค้าฉันก็ไม่เข้ามาพักอะสิ รีสอร์ทฉันก็เลยเจ๊ง
มันไม่เกี่ยวกันหรอก ควายฉันหลุดเข้าไปแค่ตัวเดียว แล้วก็แป๊บเดียวด้วย อย่ามาหาเรื่องกันเลย
ไม่รู้แหละ ต่อไปนี้ไม่ว่าคนหรือควาย ห้ามใจที่รีสอร์ทเป็นทางเข้าออกเด็ดขาดเฮ้ย
เป็นไงตาเช็ค ได้เรื่องไหม คนที่จะมาซื้อรีสอร์ทเรา
อ๋อ เห็นบอกว่าเขาจะมาพรุ่งนี้นะครับคุณแม่
แล้วเขาจะซื้อไหมตาเช็ค ถ้าเขาไม่ซื้อพรุ่งนี้เราต้องเก็บของออกเลยนะลูก
น่าจะซื้อนะครับคุณแม่ เห็นว่าลุงเขาเป็นเจ้าของโรงงานด้วย ถ้าเขาโอเค ผมจะให้ลุงเขามัดจำ 50% ก่อนครับคุณแม่ แล้วเราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปใช้หนี้ธนาคารงวดแรกก่อนครับ แค่นี้เราก็จะไม่โดนยึดรีสอร์ทแล้วครับ
ให้มันจริงเถอะตาเช็ค อย่าให้พลาดล่ะ
ครับคุณแม่ ไม่พลาดแน่นอนครับ
โทษทีนะลูก ลุงมาซะมืดเลย
ไม่เป็นไรครับคุณลุง ยังพอมีเวลายังไม่ถึงเที่ยงคืนครับ คุณลุงอยากไปดูตรงไหนต่อไหมครับ เดี๋ยวผมพาไป
ไม่ต้องดีกว่า พอละ
โทษนะคะ ยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ
นี่เธอเข้ามาทำไมเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าจะเอาควายมาปล่อย ออกไปเลยไป
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ยังไม่ทันถามอะไรเลย ก็ไล่กันอย่างกับหมูกับหมาแล้ว
ก็ฉันจะไล่ เธอจะทำไม
นี่พ่อหนุ่มทำไมไม่คุยกับเขาดีๆล่ะ
คุยดีไม่ได้หรอกครับ พวกนี้เป็นเด็กเลี้ยงควายครับลุง
เลี้ยงควายมันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่ง ไม่เห็นต้องไปด้อยค่าเขาเลย ทำแบบนี้มันไม่ลูกผู้ชายเลยนะลูก
เพราะเธอคนเดียว
เกี่ยวอะไรเนี่ย พี่มิว
เป็นไงบ้างเฟิร์นสบายดีไหม
สบายดี
แล้วเฟิร์นมาทำอะไรที่รีสอร์ทนี้เนี่ย
เฟิร์นจะมาติดต่อซื้อรีสอร์ท
ฮะซื้อรีสอร์ทจะซื้อไปทำไมล่ะเฟิร์น
พอดีเขาจะปิดทางเข้าออกของหมู่บ้านพ่อกลัวชาวบ้านเดือดร้อนพ่อเขาก็เลยว่าจะซื้อไว้เอง
อ้าวแล้วพ่อเปียกไปไหนล่ะ
อ๋อพ่อไปเอาเงินจากป้าเดี๋ยวก็มาแล้วพี่มิวล่ะมาทำอะไรที่นี่
พี่เป็นพนักงานเร่งรัดหนี้สินจากธนาคารถ้าหลังเที่ยงคืนไม่มีเงินมาชำระรีสอร์ทนี้ก็จะตกเป็นของธนาคารทันที
เอ๊ะ ถ้าธนาคารยึดรีสอร์ทเขาจะเอาไปไหนเหรอพี่มิว
เขาก็เอาไปขายทอดตลาดนะสิบางทีราคาอาจจะถูกกว่าที่เจ้าของตั้งไว้ก็ได้นะ
รีสอร์ท15 ล้าน มัดจำครึ่งหนึ่ง7 ล้าน 5หรือ8 ล้านก็ได้นะคะ มัดจำเท่าไหร่ดีคะ
เออคือ
ตาเช็คไปเอาสัญญามาสิลูก
ครับคุณแม่
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อ้าวทำไมล่ะคะ
เออ พอดีผมยังไม่ตัดสินใจซื้อตอนนี้อะครับ
เอ๊ะถ้าไม่ซื้อตอนนี้ถือว่าพลาดเลยนะคะเพราะมีลูกค้าจ่อคิวเราเป็น10เลยค่ะ
เออถ้างั้นผมขอสละสิทธิ์นะครับ
เฮ้ยไม่ได้นะลุงผมอุตส่าห์พาลุงเดินดูลุงจะไม่ซื้อไม่ได้นะ
อ้าวมันก็ปกติไม่ใช่เหรอของซื้อของขายมันต้องดูกันก่อนว่าดีหรือไม่ดี
นี่ลุง อ๋อหรือว่าไม่มีเงิน โถไม่มีเงินนี่หว่า ถ้าไม่มีเงินก็ไสหัวออกไปเสียสิทธิ์คนอื่นเขา
นี่หนูอายุยังน้อยอยู่แท้ๆถ้ายังไม่เลิกนิสัยต่ำตมแบบนี้ชีวิตไม่มีทางเจริญหรอกนะจะบอกให้
เฮ้ยนี่มันหลอกด่ากันนี่นะ โถ่เอ้ย
ตาเช็คแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีลูกมีเวลาถึงแค่เที่ยงคืนเอง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณแม่ นี่พวกเธอเข้ามาทำไมเนี่ยคุณแม่ครับเพราะพวกนี้แหละครับตาลุงคนนั้นถึงไม่ซื้อรีสอร์ทเรา
ฮะ หืมนี่พวกเธอจะมาป่วนอะไรฉันอีก
พวกเราไม่ได้ป่วนนะครับพวกเราจะมาซื้อรีสอร์ท
ซื้อรีสอร์ท
ซื้อรีสอร์ท
<laughs> นี่ลุงผมขายรีสอร์ทนะไม่ได้ขายคอกควายสำเร็จรูป
คิดได้ไงอ่ะอย่าบอกนะว่าจะเอาควายมาแลกรีสอร์ท
เงินมัดจำค่ารีสอร์ทแค่นี้พอไหมครับ
พอค่ะพอ
ทำไมล่ะครับเห็นว่าจะซื้อรีสอร์ทไม่อยากได้แล้วเหรอครับ
นั่นสิเฟิร์นเปลี่ยนใจแล้วหรือลูก
ไม่ได้เปลี่ยนใจจ้ะพ่อแต่หนูจะรอ
เอ๊ะรออะไรเหรอหนู
รอหลังเที่ยงคืนค่ะรีสอร์ทนี้จะตกเป็นของธนาคารถึงตอนนั้น หนูค่อยมาซื้อกับธนาคารจะถูกกว่าค่ะ
ตาเช็ค
จริงด้วยลูก
ไปกันเถอะจ้ะพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยติดต่อธนาคาร
ไม่นะหนู
คุณลุงช่วยพิจารณาอีกทีได้ไหมครับคุณลุง คุณแม่ คุณแม่คุณแม่ แล้วเราจะเก็บของมาอยู่ที่ไหนดีล่ะครับคุณแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันตาเช็ค สงสัยเราต้องไปอยู่วัดแล้วมั้งลูก
โอ้คุณแม่
ตาเช็ค
จำไว้นะคะ คนเรา ถ้ามีนิสัย ความคิด และทัศนคติเป็นแบบไหน ชีวิตในอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน